สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้นะครับ รู้สึกเครียดๆนิดนึงนะครับที่เห็นศิลปินนกพงศกรไม่ค่อยสบายใจนะจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะ ออกมาชี้แจงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของพ่อนกนะที่เขาก็กล่าวมาขั้นต้นนะครับว่า ฝากถึงแอดมินหรือหลายๆคนเนี่ยที่ชอบเอาคลิปไปลงช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นผมเป็นลูกในเพจใน YouTube เมื่อเกิดดราม่ามีคนมาด่ามาว่าเรา ก็ขอให้ช่วยปกป้อง และอธิบายเขาเหล่านั้นให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่เอาลงเฉยๆเอาแต่ยอดไม่สนว่าเขาจะโดนอะไรมันไม่แฟร์ครับใจแลกใจนิดนึงเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาขยายความกันนะครับ ในส่วนของนกพงศกรนะในการแกะข้อความครั้งนี้นะครับ เขาต้องการสื่อให้เราเห็นว่า เราเนี่ย ถ้าคิดจะทำสื่อหรือ คิดจะเอาไปลงเพจหรือ YouTube หรืออะไรต่างๆ ต่อมีอะไรก็แล้วแต่นะครับขออย่าเอาคลิป ในขณะที่เขาทำงานหรือแสดงสดไปลง นะครับมันเป็นการดูด นะแล้วก็มันเป็นการเหมือนกับว่า discredit เจ้าของคลิปนะครับ discredit ศิลปิน นะ ทำอย่างไรก็ได้เพื่อให้ยอดวิวขึ้นทำอย่างไรก็ได้เพื่อให้ มีแต่ยอดขึ้นยอดขึ้นอย่างเดียวและ no สน no care คนรอบข้างอันนี้ก็ไม่ถูกต้องเพราะอะไรครับเพราะปัญหาต่างๆเนี่ยบางคนเนี่ยลงอย่างเดียวแต่ไม่แก้ปัญหาให้ ไม่ว่าจะเกิดดราม่าอะไรมาสร้างประเด็นอะไรมาก็ไม่รู้จะแก้ให้เขานะโดยเฉพาะวันนี้นะครับเราอยากจะออกมาปกป้อง ศิลปินที่เรารักนะครับนกพงศกรเนี่ย บอกตรงๆเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเกิดดราม่าอะไรนะแอดดิวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่จะ ช่วยนะครับปกป้องและดูแลสมาชิกทุกๆคนไม่ว่าจะเจอข่าวไม่ดีหรือข่าวเสียหายเนี่ย ทางช่องของแอดดิวนะครับก็จะ เปลี่ยนพลังลบนะครับให้เป็นพลังบวกเราจะ พูดในเชิงแง่ดีของตัวศิลปินนะแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องดราม่าที่ไม่เป็นความจริงนะครับเราจะแก้ไขให้ นะ เพราะว่าเรารู้ว่าศิลปินเขาสื่อถึงอะไรศิลปินเขาไม่แลกกับอะไรที่มันไม่ดี กว่าเขาจะสร้างชื่อเสียงมาได้ขนาดนี้เขาต้องผ่านอะไรต่อมีอะไรมามากมายขนาดไหนนะครับ เขาคงไม่แลกเอาชื่อเสียงเขาไปเสียนะโดยเฉพาะ เรื่องของ งานของเขา การทำไลฟ์นะครับแล้วก็การทำคลิปต่างๆสตอรี่ต่างๆขออย่าเอาไปลงนะช่วยแชร์ดีที่สุดอย่างที่แอดเคยบอกนะครับ ถ้ารักศิลปินควรปกป้องไม่ใช่เอาไปลงเพื่อมีรายได้นะอันนี้คือแม่อ้อยก็กล่าวมานะครับแม่อ้อยออสเตรเลียบิวสตาร์ขอให้คนที่เอาไปลงเนี่ยมีจิตใต้สำนึกบ้างสงสารศิลปินนะครับแล้วก็ต่างคนก็ต่างเข้ามาให้กำลังใจเต็มไปหมดโดยเฉพาะแฟนคลับที่แท้จริง ก็ประมาณว่าเห็นด้วยเนาะทุกคนเห็นด้วยกันหมดเลยแล้วก็พร้อมที่จะปกป้องให้กับ นกพงศกรแล้วก็ทีมงานนะครับยามมีดราม่าพากันเงียบเบิดยามบ่มีออกมาปากดีเห็นหลายแล้วพวกเห็นแก่ได้เนี่ยว่าจะเครือแน่ก็ดีคือกันละครับนะก็ ฟังดูนะครับ ใช้ จิตวิทยาแล้วก็จิตใต้สำนึกของเราเนี่ย คิดให้มันถูกต้อง คิดถึงตัวเขาบ้าง อย่าเอาแต่ประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวมนะครับอย่าเห็นแก่ตัว ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่างเราจะ เอาคลิปเข้ามาเนี่ยเราต้องดูก่อนนะครับว่าคลิปเนี่ยเป็นของเขาหรือเปล่า นะเป็นลิขสิทธิ์ของเขาหรือเปล่าเขามีสติกเกอร์มีอะไรแปะหรือเปล่ามีข้อความมีอะไรแปะหรือเปล่าก็ไม่ควรไปยุ่งนะเราเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์วิจารณ์ได้เหมือนแอดเนี่ยแอดบอกเลยว่าแอดวิจารณ์และพูดในทางที่ดีแล้วก็ปกป้องศิลปินมาโดยตลอดใครที่ฟังช่องของแอดดิวนะครับบอกเลยว่าทุกคนจะรู้ว่า ผมเนี่ยปกป้องศิลปินนกพงศกรและทีมงานเสียงวิหคทุกคน แล้วก็จะสนับสนุนศิลปินเสียงอีสานให้พัฒนาขึ้นไปอีกนะครับเหมือนกับว่าเราเนี่ยส่งเสริมวัฒนธรรมทางภาคอีสานให้สืบสานไปถึงคนรุ่นหลานนะครับ นะก็คือเรียกได้ว่าแฟนคลับเนี่ย 90% เลยรักเสียงวิหคนะครับอีก 10% ก็คือเผื่อไว้พวกอวตารนะพวกนี้คือพวกเข้าใจยาก สิ่งที่พ่อนกพูดมาเนี่ยบอกเลยว่าจริงที่สุดนะจริงที่สุดแล้ว มันมีดราม่าหลายอย่างเอะอะก็ดราม่านู่นนี่นั่นก็ดราม่าดราม่าอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้ มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อครับ คนดูเขาไม่อยาก ดูอะไรที่มันน่าเบื่อเขาอยากดูอะไรที่มันแปลกใหม่อยากดูอะไรที่มันฮิวใจและมีความสุข นะดูแล้วมันรู้สึกดีต่อใจอย่างพ่อจ๋ากับน้องอาอายมาออกคลิปร่วมกันดูแล้วรู้สึกดีอ่ะรู้สึกดีก็แค่ดูคลิปแล้วไม่ต้องไปก๊อปไม่ต้องไปเอาของเขามานะเพราะว่าเขาก็ เหมือนกับมีลิขสิทธิ์ของเขาอยู่นะครับแล้วก็ถ้าเราจะ พูดหรือชมแนะนำนะครับให้ทำเหมือนแอดก็ได้นะเราชื่นชมยินดีแล้วก็ส่งเสริมดีกว่าเนาะหรือแชร์คลิปของ ทางหมอลำเสียงวิหคดีกว่าทุกคนจะได้รู้จักหมอลำวงนี้กันทั่วหน้า นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้บางท่านก็บอกว่าถูกต้องแล้วลูกบางคนหาแต่ยอดวิวจะเอาแต่ยอดไลฟ์ไม่เอายอดรักถ้าเขารักเราจริงเขาคงไม่ทำแบบนั้นหรอกลูกพอมาตักเตือนก็ไม่พอใจเรา จริงมากบางช่องเอาไปลงแล้วไม่เข้าไปอ่านเลยว่าเขา ว่านกกับลูกแบบไหนไม่เข้าไปแก้ต่าง หรือบอกความจริงให้เขารู้เอาแต่ยอดวิวคอมเมนต์อย่างเดียวอะไรประมาณนี้แล้วก็มีหลากหลายกันไปนะครับเต็มไปหมดเลยนะหลายแนว ส่วน ตัวผมเองนะพูดในฐานะแอดดิวทำสื่อหมอลำเสียงวิหกมานานนะครับ สื่อนี้อยู่ได้นานก็เพราะว่า1คือเราใช้ความจริงใจ2คือเรามีความรักต่อองค์กรหมอลำเสียงวิหก3คือเราได้เจอหมอลำ เสียงวิหกน้อยมากนะครับเพราะว่า1คือ หมอลำเสียงวิหกเนี่ยไม่ได้มาอุตรดิตถ์นะครับแอดดิวว่าจะไปสัมภาษณ์อยู่นะ แล้วก็2ข้อย่อยนะครับ เราอยากจะไปเจอนกพงศกร ในครั้งที่3นะเพราะว่านกพงศกรเจอครั้งแรกรู้สึกประทับใจมากตัวจริงหน้าตาดีมากหล่อมากแล้วก็เป็นคนที่พูดจาดีพูดจาเพราะนะครับ นะเราเห็นตัวจริงมาแล้วเรารู้สึกประทับใจน้องอายน่ารัก friendly แล้วก็ทุกคนเนี่ยอย่างย่านุก็เป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่เขายืนอยู่หลังเวทีเขาน่ารักมากๆนะครับ คือคนที่จะเอาคลิปเข้าไป ก็ต้องศึกษาก่อนนะก็ต้อง ไม่ใช่ว่าลงอย่างเดียวก็ต้องดูด้วยว่า งานของเขาเป็นแบบไหนเนื้องานเป็นแบบไหนแล้วก็ อัปเดต วันไหนวันไหนไปที่ไหนอย่างไรเวลาไหนอะไรแบบนี้เรามาบอกกันได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้จริงหรือพูดมั่วซั่วอย่างเงี้ย ก็อย่าทำดีกว่าอย่าพูดดีกว่านะครับไม่ดีนะแล้วก็ เรื่องของคลิปนะครับไม่ลงดีที่สุดหมายถึงว่าภาพเคลื่อนไหวเพราะว่ามันคือลิขสิทธิ์อย่างแท้จริงนะโอเควันนี้ก็เอามาพูดสู่กันฟังแล้วกันนะโอเคไม่มีอะไรมากครับพงศกรพูดได้ดีมากการพูดแต่ละครั้งถ้าพูดแล้วมีเหตุผลคนอ่านเขาจะฟัง ไม่ใช่แต่ใช้อารมณ์ในการพูดคนอ่านก็มีความสุขในการอ่านโอเคบางเพจชอบจับผิดเอาจุดสั้นๆมาลงให้เสียหายก็มีนะครับก็ฝากไว้ว่าอย่าตัดคลิปหรือทำอะไรให้เขาเสียหายแล้วกันนะครับหรือถ้าจะเอาของเขาไปลงหรือตัดคลิปบางส่วนก็ไปลงก็ช่วยแก้ไขด้วยช่วยพูดอธิบายแล้วก็แก้ต่างให้เขา นะเป็นในแง่บวกดีที่สุดนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ